สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Evolution เกือบเรียกเวอร์ซีไปเลย เฮ้ย มีบ้านไหมปะเฮ้ยมีบ้านด้วย แต่กูจำได้ว่า เราไม่มีของเลย เย้ไม่มีของเว้ย แม่งไก่เกิน เฮ้ยย่องย่อง โอ้ย ย่องก่อนไหม เดี๋ยวมาเจอตัวไอ้ยะ เย็ดแค่รถบัส จำได้แล้วว่ามีของ ต้องเข้าไปเงียบที่สุดเว้ย ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหมอ๋อไม่มี เปิดใหม่ ว่าแต่ขึ้นรถบัสยังไงวะเนี่ย โอ้ย คนว่าผีวะอ๋อผี ไม่มันเห็นป่าวะ มาแล้วเสียงเริ่มร้อนละเสียงเริ่มร้อนละ นอนดีกว่าเดี๋ยวมันเห็นตัว รถบัสคงไม่มีใครนะโอ้ยโอ้โหไอผีตัวนี้ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ยังไงเป็นกันเว้ย ตายมันตายเว้ย โอเคอย่าทำให้ร้อน ไอ้เหี้ยแกโอ้ยมึงใหญ่เห็นหน้ากูมึงใหญ่เห็นกูนะเว้ย มึงเห็นกูกูตบกระบาลหลุดนะเว้ย โอ้ย เหี้ยแกแม่งไม่เห็นกูเว้ยเหี้ยโอ้โห งั้นแหละนิ่ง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  โอ้โห เฮ้ยถ้ากูชนเก้าอี้นี่มันรู้ตัวโอ้ย เฮ้ยมันลอดใต้รถได้ป่าวะ ไม่ได้เว้ย เออมีอยู่ตรงนั้นแหละมีอยู่ไปไหน อุ้ย หัวชนล้อ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหมึงอย่าทำให้กูร้อน มันคืออะไรไม่รู้กูเอาไปก่อนเว้ย ไอ้สัตว์ <laughs> กูลืมปิดไมค์ทอล์กโอ้ย เอออย่าเพิ่งยุ่งกับกู อย่าเพิ่งยุ่งกับกู อย่าเพิ่งยุ่งกับกู โอ้โห ผมน่าจะยังไงอะ ไปไว้ดีครับโอ้โห ผม ไม่อยากคุยกับคนบ้า <laughs> เอ้ยนี่มันคืออะไรวะ อุ๊ยยัดแค่ตาย ตาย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  ไม่น่าเลยคุณว่าปืนนี่คือเอ้ยไม่ได้ปืนเลยนึกว่าแม็ก เออ sorry sorry ยัดแค่มาดิมาดิมานี่เออเป็นลมแดด <laughs> เฮ้ยอะไรวะยา เออ กำลังถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัส เท่าที่ผมรู้นะ ไม่อยู่แล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันเนอะ <laughs> ไปละโอ้ยไม่เห็นกูโอ้ยเย็ดแค่ เย้เดี๋ยว ทำไมมันไม่มีป้อยกูเลงวะ อัดคลิปกด F12 แล้วเป็นอย่างงี้ ไม่โดนปะวะ เฮ้ยไม่โดนโอ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีลูกบาสโอ้ซอมบี้เยอะไป เดี๋ยวย่องก่อนย่องก่อน ยังย้ายไม่รู้ตัวแล้วก็แม็กยิงมันเฮ้ยอะไรวะสีฟ้าฟ้า อุ้ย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  เออแม็กเออแม็กแม็กเออโอ้ยไอ้เชี่ยไหมกูหนีอ่ะไอ้สัส โอ้โห โอ้ยมันแบะแบะแบะกันหมดเลยโอ้ย อะไรวะ ไม่อย่ามานะเว้ย มานะกูเอาแม็กยิงนะเว้ย มองไม่เห็นเลือดก็เลยไม่รู้เลือดเหลือเท่าไหร่เว้ยโอ้ย แล้ววะ เอาดิเอาดิ กูหนีอ่ะ อย่ามาเยอะ มาเลยมาเลยวิธีการเอาตัวรอดเว้ย เพียงแค่กูไปหาปืน หรือว่าแม็กหรือว่ามีกระบองมาวะ นี่ไงกระบอง อ้าวไม่ใช่กระบองเหรอวะ เฮ้ยมันคืออะไรวะมันมองไม่เห็นโอ้ย โอ้ย มาเย็ด เวรแล้วกู ตะกี้กูขว้างไอ้ทิ้งไว้ไอ้สัตว์ไปดูแป๊บ มันมีอะไรวะ อ้าวหาย โอ้โห มันต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วย เพื่อนคนหนึ่งล่อส่วนเราก็ไปหาของ แต่เรานี่แม่งลุยเดี่ยวแม่ง เหลือพระเอกอะ ตายไปว่าโอ๊ยเอิดว่ะ ยังตามมาอยู่เว้ย โอ้โหแม่งกูเล่นตัวใหม่ <laughs> เล่นไม่เป็นด้วยเพิ่งเล่นครั้งแรกก็เปล่ากู รอบที่20กว่ามั้ง ไม่ตามมาแล้วเว้ย โอ้ย อ้าวแกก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 โอ้ยอีแม็กบ้าไอสัตว์ <laughs> แกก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 โอ้ย ไอสัตว์ ผมว่าคลิปนี้น่าจะสอนบทเรียนนะลุยเดี่ยว ลุยเดี่ยวก็โดนไล่ไม่มีพวกฟ้องมาช่วย สุดท้ายเป็นไงอ่ะ เป็นไง อย่างที่เห็นอ่ะ ไม่มีพวกช่วยเอาปืนยิงอ่ะแต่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 อยู่นั่นแหละ <laughs> แต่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  จบกันแค่นี้นะครับ